โอเค สวัสดีครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PongsadhornChannel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์คลาส3กันอีกเช่นเคยนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามาในรูปแบบของ PowerPoint ออนไลน์แทนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มาแชร์ ตำแหน่งของ NPC นะครับ ที่รับส่ง quest Eden เนาะ ในช่วง เลเวลประมาณ 100ถึง140 นะครับ ที่มาแนะนำเพราะว่า ถ้าเรารับ quest แล้วก็ส่ง quest ตัวนี้นะครับกับ NPC เนี่ยมันจะได้ EXP คูณ 2 นะครับในครั้งแรกเนาะก็อย่างเช่นสมมติว่าผมเวล 100 ปุ๊บเนี่ยก็ไปรับ quest กับ NPC อย่างนี้เนาะแล้วก็ถ้า EXP มันปกติเนี่ยมันได้ 100,000 อย่างเงี้ยนะครับผมก็ถ้าส่งกับ NPC เราก็จะได้ 200,000 แทนนะครับแล้วก็มันใช้ตัวคูสมุดคูณอะไรพวกนี้เซิร์ฟคูณเนี่ยในการเร่ง EXP ได้ด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวมาแนะนำกันนะครับ ก็ดีก็เลยว่าทำเป็น Road to level 130แล้วกันนะครับ เพราะว่า level 130 เนี่ยเราจะได้เปลี่ยนของได้เนาะมาใช้ในของ 17.1 อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยเอามาทำมาแชร์ ตำแหน่ง NPC ให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับ ก็ อย่างที่รู้ๆกันเนาะว่า quest ป้ายเนี่ยมันได้ค่อนข้างเยอะนะครับผม EP นะครับ โอเค ต่อมานะครับ อันนี้ผมจะพูดในส่วนของ Bishop Adoramus เป็นหลักเนาะ เพราะว่าผมเล่นสายนี้เป็นหลักนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมไว้มันมีอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างแรกนะครับแน่นอนนะครับผมจะส่ง quest คูณ 2 ทั้งทีนะครับ ก็หาคูณ 200 ครับมาสัก 1 กล่องนะครับ กดเวลากดส่งก็ เลือกดีๆนะครับ ว่าจะเริ่มส่งที่ map ไหนนะ แล้วก็วิ่งส่งเอานะครับ ไปเรื่อยๆ แล้วก็อย่าลืมนะว่าบิชอปเรามี warp เนาะก็ warp ส่งเอานะครับ วิ่งส่งวิ่งส่งวิ่งส่งเอานะครับ ก็ถ้าสมมติว่ามัน จำตำแหน่งไม่พอนะครับ ก็ อย่าลืมพก World Move ไอบัตร warp นะครับผม World Moving Ticket นะครับ จะได้แบบว่าช่วยลดระยะเวลาในการ อันนี้ได้นะ แล้วก็แน่นอนนะครับ เล่นบิชอปอโดรามัสนะครับ อย่าลืมพก World Gem นะครับ จะได้เปิด warp อะไรพวกนี้ได้เนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในการเตรียมตัวเนาะแล้วก็ยาบงยา buff อะไรพวกนี้นะ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยผมจะไม่ได้ ทำไว้เป็น ช่วงเลเวลนะ แต่ว่าจะทำไว้เป็นแผนที่ละกันนะครับ จะได้รู้ว่าในแผนที่หนึ่งเนี่ยมันมีแผนที่ไหนบ้างนะครับ จะได้แบบว่าไปวางแผนถูกว่าเราจะเริ่มส่ง quest ที่ไหนอะไรยังไงกันนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะที่ map แรกนะครับ ก็ map ไม่แน่ใจออกเสียงเวหรือเวิร์ดนะครับผมอันนี้เนาะก็อยู่เหนือ map ลิงหินที่เรารู้จักกันดีนะครับ ที่เป็นนรกเราช่วงเลเวล 80 กว่าๆเนาะจนถึง 95 นะครับ ก็เนี่ยขึ้นมาอีกหนึ่ง map ก็จะเจอเมืองเขาเรียกเวิร์นละกันเมืองเวิร์นเนาะ ก็เนี่ยมีอยู่2 quest นะครับก็คือNPC ตัวแรกเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณทางออกไปลิงหินเลยนะครับผมอันนี้ก็จะ quest รับแม็กมาลิงนะครับผมไปตีแม็กมาลิงประมาณ30ตัวเนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็อยู่เนี่ยใกล้ๆกับไอ้ตรง ที่เรา จุดเกิดละจุดเกิดคาฟ้าจุดอะไรพวกนี้ครับอยู่ใกล้ๆกันนะครับผมอันนี้ก็จะรับโดซิล่าเนาะแล้วก็เมซิฟูล่านะครับผม30ตัวเหมือนกันนะครับก็ รับกับตัวเนี้ย2ตัวนี้นะครับในเมืองของเมืองเวิร์ดนะ ต่อมานะครับ ข้ามไปอีกเมืองหนึ่งนะครับก็เมืองลาเชลเนาะอันนี้ลาเชลจะมีอยู่ NPC อยู่ทั้งหมดอยู่3ตัวนะครับแต่ว่า quest level มันจะมีอยู่ที่100กับ120นะครับ quest 100เนี่ย มี2 quest ก็คือเป็น quest ส่งของนะครับเป็น ส่ง Galactic Heart เนาะไอใจฟ้านั่นเองนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับใกล้ๆกับNPC เลยนะครับแล้วก็อีก ตัวหนึ่งก็คือส่งขนฟ้านะครับผมหรือ บูแฮจากที่ drop จาก โคโบนะครับผมถ้าจำไม่ผิดประมาณ20อันนะแล้วก็อันนี้ก็อีก20กับเสียหาย20นะครับ เนี่ยอันนี้อยู่ออกนอกเมืองนะครับไปตรง ส่งขนฟ้านะ แล้วก็ข้ามไปที่เวล120นะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับขึ้นไปที่เราจะไป ดันลาเชลนะครับผมก็จะให้ไปตีเวนเวิร์ดอิซิล่านะครับผม น่าจะออกเสียงว่าเฮอร์เดมลินนะครับแล้วก็เอกราฟเนาะแล้วก็ อิชิโอนะครับผมไม่แน่ใจออกเสียงถูกเปล่านะ2ตัว3ตัวสุดท้ายนะครับ เนี่ยตีกับ เวนเบิร์กกับอิซิล่านะครับจะเป็น quest ร่วมกันนะครับผมตีอย่างละ20ตัวเนาะ ก็เฮอร์เดมลินอีกประมาณ20หรือ30เนี่ยจำไม่ได้ละแล้วก็เอกราฟกับอิชิโอเนี่ยรวมกันนะครับเป็น quest เดียวนะ แต่ว่าจะมีปัญหาตรงเอกราฟนะครับคือมันหามันมีจำนวนน้อยนะครับแล้วเวลาวิ่งหาเนี่ยมัน เจอยากนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับผมเพื่อเลเวลเราทำได้ครับ โอเคแล้วก็เข้าไปถ้าเป็น map ตัว quest 120เนาะมันจะเริ่มมาที่ไอ map เวนเบิร์กกับอิซิล่านะครับผมแล้วก็ลงมาเนาะ quest ถ้าผมให้ผมแนะนำนะครับให้ไปตีไอ เฮอร์เดมลินก่อนนะครับคือพยายามเข้าออกเข้าออก warp อะให้มาเจอ ไอตัวที่เป็น map ที่มีเฮอร์เดมลินเยอะๆก่อนนะครับจะตีง่ายนิดนึงแล้วก็ค่อยมาปวดหัวกับเอกราฟทีหลังนะครับจะได้ไม่ประหยัดไม่ใช่จะได้ไม่เสียเวลาในการเดิน quest มากนะครับ โอเคต่อมานะครับก็อยู่ใน map ใกล้ๆกันนะครับก็ออกมาลาเชล ขวา1 map เนาะออกจากเมืองเสร็จปุ๊บแล้วก็1 map เสร็จปุ๊บขึ้นมาข้างบนนะครับ จะเจอ NPC อยู่ใกล้ๆกับทางไปไอ้ map ฮิวินนะครับ อันนี้ quest ตัวนี้นะครับจะให้เราไปตี monster อยู่2ตัวนะครับก็ มีฮิวินนะครับน่าจะ30ตัวนะแล้วก็โคโบอีก 20 ตัวอย่างละ 20 ตัว มันจะมี Kobold อยู่ 3 ชนิดเนาะที่ใช้ขวานเนาะขวานตุ้มๆแล้วก็อะไรอีกอันหนึ่งอะจำไม่ได้มันมีอยู่ 3 ตัวนะครับผมก็ตีอย่างละ 20 นะครับผม จากนั้นนะครับขึ้นมาไอ map Hillwind แล้วก็ขึ้นมาอีก1 map นะครับไป map Desert Wolf นะครับก็เนี่ย NPC อยู่ใกล้ๆทางเข้ากับดันน้ำแข็งนะครับ อันนี้ก็ให้ไปตี Desert Wolf นะครับผมทั้งหมด 30 ตัวนะก็อยู่ map เดียวกันเนี่ยแหละนะครับ เนาะจากนั้นเราก็เข้า warp เข้าไปในไอ dungeon นะครับผม แล้วก็มาอยู่ตรงกลาง map เลยนะครับเนี่ยอันนี้ NPC อีกหนึ่งตัวอยู่กลาง map อันนี้จะให้ตีอยู่3ตัวด้วยกันก็คือ Snower นะก็ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ไอไททันกับกาซิติกนะครับอันนี้ quest รวมกันนะไอไททันกับกาซิติกนี่จะเป็น1 quest นะครับ ไอไททันกาซิติกเนี่ยถ้าหาอย่าหาเจอง่ายๆนะครับขึ้นไปชั้น3นะครับแต่ว่า อย่าลืมการ frost ไปด้วยนะครับผมเพราะว่า frost บ่อยมากนะครับเราก็จะโดนแช่นะครับ โอเค ต่อมานะครับผมอันนี้ขออภัยครับ อันนี้ข้ามไป map Nameless นะครับอันนี้เป็น quest ที่เลเวล120นะ ก็ map Nameless ไปยังไงนะครับก็ง่ายสุดก็คือไปที่ลิงหินนะครับแล้วก็ไปอยู่ไอ้ตรงประมาณกลางกลาง map อะครับผมมันจะมีท่าเรืออยู่เนาะก็คุยกันไป NPC นะครับเขาก็จะให้ส่ง เขาจะส่งเรามาที่เนี่ย map Nameless เลยนะครับ ก็มี quest อยู่ทั้งหมดอยู่3โต๊ะ3 quest นะครับผมเพราะว่า Rack Zombie Racket Zombie กับ Zombie Structure มันรวมกันเนาะแล้วก็มี Banshee แล้วก็ Necromancer Necromancer นะครับถ้าเป็นสายโจมตี ระยะใกล้นะครับผมอย่าไปใส่เดี่ยวกับมันนะครับเพราะว่ามันมีสะท้อนนะครับเดี๋ยวจะหลับโดยไม่รู้ตัวนะครับ พยายามหาตี้แล้วก็ ให้ตัวยิงไกลสายเวทเนี่ยกำจัดแทนเรานะครับผม ส่วน Banshee ก็ระวังโซแดงนิดนึง โซแดงแล้วก็พวก curse นะครับผมแล้วก็ Zombie Structure ก็ ระวังSonic Bow นะครับผมถ้าวิทน้อยๆอาจจะติดมึนได้นะครับก็ระวังนิดนึงนะแล้วก็ตีแรงด้วยเนาะ แต่บิชอปเราก็เฉยๆนะครับพวกนี้ก็ขนมนะครับ โอเคต่อมานะครับ map ต่อมาก็เป็น map ทางเข้าไอ้ดันลาวานะครับผม ก็จะมีอยู่ทั้งหมด3 quest เนาะตี Nightmare Terror 1นะครับผมแล้วก็ Earth Deleter นะครับแล้วก็ Sky Deleter แล้วก็ส่งลาวานะครับลาวาส่ง10อันนะ Quest Earth กับ Sky เนี่ยรวมกันเป็น quest หนึ่งนะครับ แล้วก็ Nightmare อีกหนึ่ง quest นะครับ ก็รับ NPC อยู่หน้าทางเข้าดันเลยนะครับผมก็ไปรับได้เลยนะครับ หรือถ้าแบบว่าใครมาจากจูโน่ก็รับที่จูโน่ก็ได้นะมีเหมือนกันแต่ผมไม่ได้เอารูปมาให้ดูนะครับต้องขออภัยนะ โอเค แล้วก็ระหว่างรับก็ระวังนิดนึงนะครับผมเพราะว่าแถวนั้น Harpy ดุมากนะครับ Harpy Sleeper อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าเรื่องเลือดน้อยหรือยังไม่ถึงมากนะครับ ก็กาง safety wall เอาไว้ด้วยนะ โอเค ต่อมานะครับผม map ต่อมาก็ลงมาจากไอ map ทางเข้าลาวานั่นแหละหนึ่ง map นะครับ อันนี้ก็อยู่หน้าทางเข้าดันจูปิลอสนั่นเองนะครับผมก็ให้ตี วินาโตกับดีมิกนะครับ แต่ว่า ถ้าให้ตีแค่นี้มันก็จะง่ายไปเนาะเขาก็ดันใส่สีมาด้วยนะครับแบบว่าสีแดงสีเหลือง สีน้ำเงินสีเขียวอะไรพวกนี้ครับ ผมรู้สึกว่า Mimic ดิมิกเนี่ยจะปวดหัวกับผมมาก ผมปวดหัวกับมันมากแล้วก็คือหาสีบางทีหาไม่เจอนะครับ ตัวอื่นนี่คือเก็บครบหมดละอย่างเงี้ย แต่บางตัวบางสีมันมีปัญหานะคือแบบ หายากหายากนะครับ แต่ถ้า อยากได้เลเวลนะครับ ก็แนะนำมาทำนะครับ แต่บางทีผมก็ข้ามนะ เพราะว่าบางทีคือมันเสียเวลามากไปนะครับผม โอเค ต่อมานะครับผมก็ map การ์เทมนั่นเองการ์เทมมีอยู่ 2 ตัวนะครับผม2 2แล้วก็อยู่ 2 ที่นะ ก็ เป็นทางเข้าไอตรงพวก OGH AOGH นะครับผม อันนี้ก็ รับได้ที่เวล100 นะ ก็มีให้ตีอยู่ 4 ตัวนะครับผมก็คือกาลัดเนาะไอตัวตลกนั่นเองแล้วก็ระวังนะไปตีกับตัวตลกนี่บางทีก็น่าจอกลับได้นะครับผมแล้วก็ ไอตัวหนอนนะครับผมหนอนที่อยู่ชั้น รู้สึกถ้าจำไม่ผิดจะเป็นหลังจากที่เจอโอเคนะครับอโนเลียนสติงอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ลงไปถึงชั้นล่างเลยครับ ไปถึงมิโนทอร์เลยนะครับ อันนี้จะเป็น quest map สุดท้ายที่ผมจะชอบมาทำนะครับไอตัวที่ การ์ดเฮมนะ แล้วก็ถ้าเวล110นะครับผม NPC ก็อยู่ตรงนี้นะครับผม หน้าทางเข้าไอพวกที่ไปหาเลดิกเนาะ ก็จะมีเลดิกคาริสเบิร์กนะครับวัดดัลเลอร์แล้วก็มาดัมนะครับนั่นเองครับอาวิซอล ไนท์นะครับ วัดดัลเลอร์นะก็ไม่ใช่อยู่ในตรงนี้นะวัดดัลเลอร์จะอยู่ไอตรงนี้ครับผมไอที่เข้าไปถึงเจอกาลัดเนาะแล้วก็มันจะมี warp ตรงกลาง map นะครับผมเข้าไปตรงนั้นจะเจอวัดดัลเลอร์นะครับผมอยู่คนละที่กันนะแต่ถ้าจะล่าม้าดำนะครับมาที่ตรงนี้นะเอ็ด เข้าเจอเลดิกปุ๊บแล้วก็ขึ้นชั้น2นะครับผมม้าดำแล้วก็คาริสเบิร์กนะครับผมแนะนำว่าถ้าเจอม้าดำให้ตีคาริสเบิร์กก่อนนะครับมานับแต้มให้ด้วยนะ แต่บีอาโดก็คือยิงทีหนึ่งก็คือไปหมดเลยนะครับ ไอคาริสเบิร์กก็จะไม่ได้นับแต้มนะแต่คาริสเบิร์กจะอยู่ที่ เลดิกขึ้นไปชั้น2นะครับจะเจอเยอะกว่านะครับ โอเค ต่อมานะครับผมก็คือ New World นะครับผมไปออกแบบไป New World จะมี NPC อยู่ที่ฐานทัพเนาะ เนี่ย2ตัวนะครับแต่ว่ารับ quest ได้3ช่วงเลยนะครับ3-4ช่วงเลยนะครับก็คือ100 110 120 130เลยนะครับผม110จะรับกับตัวนี้นะครับผม ก็ให้ไปตีพวกดัก เด็กดอกไม้นะครับผม พิทักคุล่าเนาะแล้วก็ วัสป้านะครับแล้วก็ไอเสือเขียวนะครับ เสือเขียวถ้าแบบกลัวจริงๆนะครับผมเบียโดนะครับก็ เตรียมยาเขียวไปด้วยนะครับเพราะว่ามันมีสถานะ chaos นะครับผมเวลา ติด chaos ปุ๊บเราจะมึนกดไม่ได้คือกดได้แต่มันจะเดินไปมั่วซั่วนะครับผมแล้วก็ทางที่ดีนะครับผมไล่ safety wall กันตัวเองไว้บ่อยๆนะครับ โอเคแล้วก็มีเนี่ยครับผม Dark พินคูล่า ไอตัว นากาเนาะแล้วก็ม้านะครับ ม้าบินนั่นเองนะครับแล้วก็ตัว ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเป็นตะขาบนะครับตะขาบตัวเล็กนะแล้วก็เก็บเขาม้ามาแล้วครับ เวล110เนี่ยเราจะมีปัญหาคือ ไอตัวม้าครับมันเป็นธาตุแสงเราจะอโดไม่เข้านะครับผมถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าเกาะตี้มาก็ให้ตี้จัดการให้เราแทนนะครับ โอเคที่เหลือไม่ค่อยมีอะไรละครับผม ต่อมาพอ120ปุ๊บก็ไปรับกับตัวนี้นะครับผม ก็ให้ไปตีไอตัว ขออภัยครับ ซีดีบีก็คือตัวตะขาบยักษ์เนาะแล้วก็ทาทาโชนะครับผม ถ้าทาทาโชกับตัวตะขาบไอ้พวกเนี้ยออกมาฝั่งขวาครับตะขาบตัวน้อยด้วยนะออกฝั่งขวาแล้วก็ ลงล่าง1แมปนะครับก็จะเจอนะครับ พอไล่30นะครับผมก็จะให้ไปตีแมงมุมสคาราบ้าสคาราบ้าตัวเล็กแล้วก็สคาราบ้าตัวใหญ่นะครับผม ยังดีนะครับไม่เจอให้ไปตีโกสคาราบ้านะครับอันนั้นเหนื่อยนะครับ ก็เนี่ยเก็บมาเรื่อยๆครับแล้วก็กลับมาส่งเนาะ เอ๊ะผมจำไม่ได้ว่า110รับกับตัวนี้หรือตัวนี้นะถ้าผมผิดอะไรต้องขออภัยนะครับผม โอเคต่อมานะครับผม ปึ๊บไปที่ ธนาทอทาวเวอร์นะครับผมนาธานานั่นเองเริ่มที่110นะครับผมก็ไปตี Ancient Mimic นะครับผม Dead Word เนาะ Obalon แล้วก็เก็บ ปัตติเพจเนาะวอนนะครับผมแล้วก็เสื้อที่ได้จาก ไอ้พวก โลโก้เนาะมาส่งนะครับ แล้วก็ส่งกับตัวนี้นะน้องแมวของเรา พอ120นะครับผมถึงจะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งชั้นลึกนะแต่อันนี้จะต้อง ผ่านไอ้ quest เปิดดัน ธานาก่อนนะครับผมถึงจะขึ้นไปทำได้เนาะ แต่ถ้าแนะนำนะครับผม วีอโดนะครับไปเป็นตี้นะครับขอละไปเป็นตี้นะครับเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันมีท่ามันเป็นท่าศักดิ์สิทธิ์นะครับผมแล้วเรายิงไม่เข้าเนาะ ไปเป็นตี้ครับแนะนำอย่าไปเดี่ยวเลยเพราะว่า คือไปแล้วมันตีได้แค่ตัว2ตัวอย่างเงี้ยมันก็ไม่คุ้มไปทั้งทีก็คือไปให้เก็บให้ครบเนาะแล้วไอ้พวกนี้มันเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์ไงเราอโดไม่เข้านะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยได้ทำนะ quest นี้นะครับผมก็ทำแค่เนี่ย110ไปนะครับ โอเคต่อมานะครับ ไปที่โอดิน เนาะเกาะโอดินนะครับผมก็รับกับคนนี้นะ ก็ให้ตีโซกูเนาะฟัก ฟูนะครับผมจะออกเสียงไม่ถูกฟูแล้วก็ไอตัวเฉาก๊วยนะครับเฉาก๊วยเนี่ยมีปัญหาเราอโดไม่เข้าเพราะว่าเป็นธาตุ holy นะครับผมไปสุดท้ายก็คือไปกาตี้นะครับแนะนำครับ และแบบนี้นะครับแบบโปเกมมันความจริงมันมี ดัน มังกรด้วยนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้ใส่มาให้เพราะว่ามันจำเป็นจะต้องทำ quest เปิดเนาะแล้วผมขี้เกียจทำนะครับถ้าใครทำก็ทำได้นะครับขอ quest เปิดทำ quest เปิดอะไรพวกเนี้ยเสร็จปุ๊บก็ กลับมารับ quest ต่อได้นะครับผมแต่ผมขี้เกียจทำไงก็เลยอ่ะ ขอไม่แนะนำแล้วกันในสำหรับของผมนะครับผม อ๋อแล้วก็ไอ้ quest นี้นะครับผมส่วนใหญ่ quest Eden นะครับที่มันให้ตีเยอะๆเนี่ยที่นะบาง quest สามารถรับได้เลยคือเผลอไปรับกับ quest board ได้แล้วอย่างเงี้ย แล้วทำไม่สำเร็จเนาะ สามารถมารับ quest อื่นได้นอกเหนือจาก quest อันนี้ได้นะครับแต่ว่า quest 120ไอ้ตัวเนี้ยน่ะแนะนำนะครับคือพอ120อย่าเพิ่งรีบไปรับกับ quest board นะครับมารับกับ NPC ก่อน เพราะว่าถ้าสมมุติว่าอย่างผมอะทำตีโซกูฟูครบอย่างเงี้ยแล้วไม่ได้ตีเฉาก๊วย NPC ตัวนี้มันจะไม่แจก quest ให้นะเราต้องมาเคลียร์ไอ้ quest ตีเฉาก๊วยก่อนแล้วค่อยกลับไป เสียเวลาอีก1วันมารับกับตัวนี้นะครับผม ก็เลยให้มารับกับ NPC ก่อนแนะนำว่าถ้าใครเป็นไปได้ก็คืออยากทำ quest คูณ2ก็มารับกับ NPC ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปรับกับ ป้ายนะครับ โอเคต่อมานะครับอันนี้ก็คือมอน่าวิลเลจนะครับผมมาง่ายๆก็คือไม่กดไป warp ก็ ซื้อ warp มาเถอะครับ ก็มีให้ติดให้ ตีอยู่2ตัวนะครับก็คือ ถ้าผมออกเสียงไม่ผิดนะครับมินนิ่งนะครับผมมินนิ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจเลยกันนะครับมันก็จะเป็น monster ตัวเล็กๆนะครับน่ารักน่ารักตัวสีเหลืองนะแล้วก็ Little Fathom นะครับ2ตัวนะครับก็รับที่นี่นะ แล้วก็ quest มอล่าเนาะถ้าผม130เนี่ยก็จะมาส่งที่นี่ก่อนนะครับเพราะว่ามัน มาลำบากเนาะเริ่มส่งที่เนี่ยแล้วก็ไล่ส่งทยอยส่งไปนะครับ โอเค ต่อมานะครับผม อันนี้130เนาะก็ quest ในส่วนของ รอยแตกของมอลล็อกเนาะก็ไปเข้าที่ Dimension ได้นะครับผม ก็มีให้ตีอยู่4ตัวนะครับ อันนี้ก็มอนทั้งหมดในนั้นเลยนะครับผมตีได้เลยนะครับ จะมีปัญหาของเราก็คือรู้สึกว่าจะเป็น Angel นะไอเนี้ยก็คือ ตัววานะครับผมคือวาเทียมนะครับ มันมี skill Magic Mirror นะครับผมดังนั้นมันสามารถมีโอกาสสะท้อนเวท 5% นะครับผมแล้วเราตีหมู่นะอันนี้ก็ระวังนิดนึงนะครับผมยิงไปปุ๊บแล้วสักพักหนึ่งโดนอะไรสักอย่างหนึ่ง อัดกลับมาตายก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมถ้าในดงนั้นมันมีวาเทียมอยู่นะ แล้วก็ถ้ามีปัญหาอีกตัวหนึ่งก็คือโกสนะครับผมไอตัวที่ เป็นตัวสีตัวเหมือนมีเสียงไฟฟ้าช็อตนะครับผมไอตัวนั้นอ่ะคือมันหายากนะครับไม่ใช่อะไรหรอกไม่มีปัญหาในการกำจัดแต่มีปัญหาตรงที่ว่า มันหายากนิดหนึ่งนะครับผม โอเคแต่ที่ระวังก็คือไอ้ตัวนี้วาเทียมนะครับผมอันนี้ระวังนิดหนึ่งนะครับเวลาจะยิงก็ดูดีๆนะครับผม ถ้าเกิดมันมีแสงวูบวาบขึ้นมาปุ๊บก็อย่าเพิ่งยิงนะครับหรือ ถ้าเผลอไปยิงปุ๊บก็ ลุ้นๆนิดนึงนะครับหรืออย่าลืมกดประกันนะครับ โอเคต่อมานะครับ ที่สุดท้ายนะครับผมที่เมืองไลท์เฮาเซนนะครับ หน้าใกล้ๆกับ ทางเข้าแลบ5เนาะมี quest อยู่2อันก็คือ quest 130 140เนี่ยก็ให้ไปตีมอนแลบ2นะครับผม พวกตัวโคนคลาส1ทั้งหลายนะครับผมแล้วก็พอ140ก็ไปแลบ3นะครับผมอันเนี้ย ก็ตีทุกตัวนะครับผม แต่เราก็จะมีปัญหานะครับผมคือตัว พระเนาะเรายิงไม่ได้นะครับเพราะว่า มันเป็นธาตุ holy เนาะอโดไม่เข้านะครับก็แนะนำว่าเกาะตี้เอานะครับหรือถ้าใครมีการ์ดกามนะครับ <laughs> ก็ไป ให้เขาตีแล้วติดแช่นะครับแล้วก็ค่อยยิงนะครับ โอเคแล้วถ้าถามว่าแล้ว Flame Scale ใช้ดีไหมบอกตามตรงนะครับไม่ดีนะครับอย่าใช้นะแนะนำนะครับให้ ถ้าไม่ได้ผ่านเลยนะครับแต่ว่าถ้าไปกับตี้ก็ให้ตี้เก็บให้นะครับเรามีปัญหากับยิงท่าแสงเนาะ โอเคครับอันนี้ก็เป็น จุดแจกเนาะ แจกว่าNPC แล้วกันนะครับผมก็ไปรวบรวมมาให้ละแล้วก็เนี่ยที่ผมทำมา ก็น่าจะคือเก็บเวลที่เริ่มที่100อ่ะ100 NPC 100ก็น่าส่งปุ๊บก็น่าจะ114 115นะครับเพราะว่า อย่างของผมว่าตอนไม่มีคูณนะครับ เดินตี quest เวล100 100เนี่ย จนหมดครบทุกตัวเนาะคือก็ได้ประมาณเวล102 103นะครับ แล้วก็ กดคูณ200วิ่งไล่ส่ง มันก็จะได้ประมาณ110กว่านะครับ112 113บางทีถ้ามีคูณในช่วงนี้มีคูณอย่างเงี้ยก็น่าจะได้114 115นะครับ ก็ repeat วิ่งไปรับกับ NPC เวล110นะครับผม แล้วก็ ตีไปเรื่อยๆ แล้วก็มันก็จะได้อีกประมาณสัก2เวลเนาะตอนนั้นคือถ้าเรากดคูณอย่างเงี้ยมันจะมีคูณเหลือเนาะเวลาเหลืออย่างเงี้ยหลังจากที่เราส่ง quest อย่างเงี้ย ตีตีตีไล่เก็บ บอลไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะน่าได้ประมาณ114 115 116ประมาณเนี้ยแล้วแต่ช่วงที่เราส่งเนาะ เสร็จปุ๊บก็ไปส่ง quest ไอเนี้ย110กับ NPC ต่อนะครับผมมันก็จะได้ประมาณ120กว่าครับ120 124 125ประมาณเนี้ยนะตอนที่ผมส่งนะ แล้วก็เนี่ยไล่เก็บ quest ต่อครับผม เก็บ quest ป้าย120ต่อเนี่ยก็ ไล่พอทำเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ไล่ส่งกับ NPC ก็จะได้ประมาณ130ละนะครับ ช่วงนี้ XP เดี๋ยวนี้หลอด EXP เรามันโดนปรับเนาะมันลดลงมาเยอะนะครับผมก็เก็บ ค่อนข้างสบายขึ้นเนาะครับ ก็ทำให้เรา130เร็วขึ้นแล้วก็พอคูณเหลืออะไรเหลือก็ไปทำ130ต่อก็ได้ครับอย่างเงี้ยก็น่าจะได้ประมาณ สัก134 135ครับ ก็เก็บเวลได้ไวขึ้นเนาะหรือ ใครบอกเอ้ยไม่เอาไม่เป็นไร100 100 100ถึง130เดี๋ยวตีมอนเอาเพราะว่าหลอด EXP มันไม่บวมละมันลดมาเยอะนะครับผมก็ได้ แล้วพอ130เนี่ยก็ค่อยมา ทำ quest ก็ได้ครับผมหรือใครที่แบบเอ้ยทำดองเอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาส่งตอน130ก็โอเคครับก็น่าจะผมคิดว่าคือยังไม่เคยลองนะแต่น่าจะเดาๆว่าน่าจะไปถึง140กว่าเกือบ150ได้นะครับผม โอเคครับก็คลิปวิดีโอนี้ก็มาแชร์สถานที่เนาะแชร์ตำแหน่งของ NPC ที่รับส่ง quest ป้ายคูณ2ให้กับเพื่อนๆนะ quest ป้าย Eden เนาะก่อนที่จะรับ quest ป้าย Eden ช่วงนั้นนะก็วิ่งรับจาก NPC ก่อนก็ได้ครับผมจะได้แบบว่า เวลไวขึ้นนิดนึงนะครับผม โอเคครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง PongsadhornChannel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับหรือถ้าใครเข้ามารู้สึกเอ้ยยังไม่ใช่ยังไม่ชอบไม่เป็นไรครับผมอย่างน้อยเข้ามาผมก็ดีใจแล้วนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ